สวัสดีค่ะ ก็มาเสนอแอปดีนะคะ เห็นแอปหมูนะคะ เหมือนสะสมตังไปเรื่อยแบบสนุกๆนะนี่นะคะก็เนี่ยเห็นไหมที่วงเอาไว้เนาะเนี่ยก็เข้าไปโหลดกันได้เลยเดี๋ยวโหลดให้ดูนะคะ เสร็จก็เข้าไปที่หมูเราอาจจะดูโฆษณาเขาหน่อยนึงนะคะ โฆษณานี่คือดูไปเถอะค่ะเพราะว่าได้ตังค์แต่อันนี้คือออยสมัครเข้าไปแล้วนะคะ คือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เชื่อมเข้าไปที่ Facebook นะคะ มันก็จะเชื่อมเลย เราก็ดูโฆษณาให้มันจบนะคะแล้วก็ปิดไปเสร็จเราเห็นหมูอันนี้ไหมคะแต่วันนี้ออยก็เล่นไปแล้วเนาะก็เนี่ยก็อาจจะได้หัวใจรอบนึง ไปนะคะก็จะได้เหรียญ นี่ได้มาแล้วนะคะปึ๊บอันนี้ของออยก็น่าจะเล่นได้ประมาณไม่มั่นใจนะถ้ามันอยู่ที่ความขยันของเราเข้ามาเล่นอะถ้าเราเล่นบ่อยๆเราก็อาจจะได้เหรียญเร็วหน่อยนะ เสร็จ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดคนเข้าใหม่ๆนะคะ ก็ต้องใส่ช่วงนี้นะคะ คือช่อง เราจะได้เหรียญเพิ่มนะเนี่ยอันนี้ใส่หมายเลขอันเนี้ยที่ของออยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคนไม่รู้ว่าจะสมัครใส่ยังไง จริงๆมันต้องมีช่องหนึ่งอะเปิดให้ดูอีกอันนึงดีกว่านี่ จริงๆมันต้องเป็นเนี่ยคนที่สมัครใหม่ครั้งแรกมันก็จะมีช่องแบบนี้นะคะนี่ใส่หมายเลขอันนี้ได้เลยเนาะจะได้เหรียญเพิ่มเนาะ800เหรียญเนาะน่าจะเนี่ยใส่อันนี้ได้เลยเนาะถ้าใครเข้ามาใหม่ก็จะได้เหรียญ800เหรียญเนาะเนี่ยเลยค่ะก็กดเข้าไปคุณก็จะได้